สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ นำสาระการเรียนรู้มาอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้จะมาพูดถึงหนอนม้วนใบนะครับ ที่หลายๆคนเครียดแล้วก็เจอปัญหากันมากมายนะครับ ผมก็จะบอกก่อนว่าหนอนม้วนใบเนี่ย มักจะระบาดใต้ลุ่มไม้นะครับ หรือว่าใต้ต้นไม้ท่านดูออกไปห่างๆนะครับ เมื่อมันระบาดมันก็จะไล่ระบาดตามทางไปเรื่อยๆนะครับ วิธีสังเกตนะครับหนอนม้วนใบว่าจะหายหรือไม่หายให้ทุกท่านเนี่ย ฉีดยาเสร็จนะครับรอสัก สองสาม วันนะครับลองขี้ใบดูนะครับถ้าขี้ใบแล้วไม่เจอตัวนะครับแปลว่าหายนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ อย่างที่ผมบอกในคลิปนะครับว่าถ้าใบมันห่อห่อเขียวนะครับฟังดีๆถ้าใบห่อเขียวอย่างนี้นะครับ ถ้ามีตัวนะครับก็คือว่าท่านฉีดยาไม่อยู่ แต่ถ้าข้าวออกว่า มีใบห่อ แต่ใบเริ่มออกสีขาวนะครับหมายความว่าหนอนเริ่มเอาอยู่นะครับ นี่อย่างนี้นะครับลักษณะประมาณนี้นะครับนี่ นะครับ อันเนี้ย ฉีดยาไปทั้งหมดสี่ตัวนะครับก็ยาที่ผมบอกนะครับคอพีนาเพอร์หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ อินด็อกซาคาบนะครับ แล้วก็ พิโพนิล ตัวสุดท้ายก็เป็นพวก ลูเฟนนะครับหรือว่า พวกยาตระกูลดูดซึมนะครับทั้งหมดนี้จะใช้เป็นตระกูลดูดซึมทั้งหมดนะครับ ก็ดูเอานะครับเนี่ย การที่ผมบอกทุกท่านว่าการที่พวกท่านใส่ยูเรียมากนะครับยูเรียเกินความจำเป็นนะครับ ก็ถึงได้เกิดหนอนม้วนใบนะครับระบาดหนึ่งตัวนะครับหนอนม้วนใบ สองท่านก็จะเจอไวรัสนะครับไวรัสเชื้อรานะครับก็เรียกง่ายๆว่าเชื้อราหลุม แต่อันเนี้ยเราฉีดป้องกันไว้เรียบร้อยนะครับเป็นนาของอีกเจ้านะครับพามาดู เมื่อฉีดยาที่ผมแนะนำไปแล้วนะครับก็ค่อนข้างจะสลัดแล้วนะครับนี่นะครับถ้าใบขาวแบบนี้หมายความว่าหายแล้วนะครับแต่ถ้า เราไม่เห็นใบขาวแต่เราเห็นใบเขียวแบบนี้นะครับเนี่ยมีตัวเห็นไหมครับนี่ถ้าใบเขียวอย่างเงี้ย คือวิธีดูหนอนอยู่ไม่อยู่นะครับ ให้ทุกท่านดู ใบเขียวนะครับใบมันจะไม่ขาวพี่ครับใบมันจะเพิ่งม้วนใหม่ๆนะครับแปลว่าตัวไม่อยู่นะครับก็คือเนี่ยหนอน คือวิธีรักษานะครับมันไม่ใช่ว่า ท่านจะฉีดยาหนอนอย่างเดียวแล้วมันจะหาย ท่านต้องดูแลเรื่องปุ๋ยนะครับดูแลเรื่อง การใส่ใจต้นข้าวใบข้าวอย่าให้มันเขียวอย่าให้มันงามเกินไป ผมเข้าใจว่าทุกท่านอยากจะได้ผลผลิตผมเข้าใจว่าทุกท่านอยากจะได้กำไร แต่ในผลพวงจากกำไรหรือว่าผลผลิตที่ท่านจะ ใส่ลงไปเนี่ย มันมีผลแอบแฝงก็คือหนอนเพี้ยเชื้อรานะครับอันนี้ก็เป็นห้าสี่ห้าหนึ่ง ท่านดูดีๆนะครับเนี่ย ท่านดูเนี่ยใบอ่อนปัวเปี้ย บ้าแต่ยูเรียนะครับก็เหมือนที่ผมบอกกันเนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับหนอนมันจะกินเฉพาะไอ้ใบแบบเนี้ยนะครับคุณดูเนี่ยเนี่ย แค่จับนี่ก็รู้แล้วนะครับว่าใบอ่อนแอนะครับเนี่ยเนี่ยนะครับนี่วิธีดูข้าวนะครับคุณดู นะครับนี่เห็นไหมครับ เนี่ยแค่คุณลูบ มันก็ล้มแล้วนะครับ คุณจะคิดอะไรเยอะนะครับเนี่ยแค่คุณลูบเนี่ย ข้าวมันก็ล้มหมดแล้วนะครับ และเดี๋ยวผมพามาดูไอ้ทำไมไอ้ตรงเนี้ยหนอนไม่กิน นะครับ ไอ้ตรงแบบเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยทำไมหนอนถึงไม่กิน ก็คุณดูต้นข้าวมันแข็ง คุณทำให้ต้นข้าวแข็ง คุณทำให้ต้นข้าวไม่ล้มง่ายไม่อ่อนแอ โดยการเอามือลูบหรือว่าคุณเดินลุยเนี่ยถ้าต้นข้าวแข็งแกร่งเนี่ย ยังไงมันก็ไม่ระบาดรุนแรงขนาดนี้หรอกครับ แต่ถ้าคุณบ้ายูเรียในรอบสุดท้ายเหมือนที่ผมบอก แทนที่ข้าวพวกคุณงามหนาสวย นะครับ คุณใส่ปุ๋ยสิบหก ยี่สิบ ศูนย์ หนึ่งลูกผสมกับสิบห้า ห้า ยี่สิบ สองลูกผสมรวมกันสิบไร่ ข้าวคุณจะไม่ออกมาเป็นอย่างนี้หรอกครับ ข้าวคุณจะสมบูรณ์แบบกว่านี้เยอะ ผมจะบอกเลยว่า คนที่เกิดปัญหาหนอนระบาดในตอนเนี้ย ช่วงแรกอ่ะท่านจะเล่นยูเรียท่านจะใส่ยูเรียท่านจะใส่ปุ๋ยเยอะแค่ไหนอ่ะมันก็ไม่มีปัญหาหรอกครับ อ่ะท่านดูนี่ อธิบายเป็นเหมือนข้าวเล็กแล้วกัน อ่ะท่านเห็นอะไรตรงนี้ ทำไมตรงนี้หนอนถึงไม่ระบาด มันห่างครับมันบาง ช่องว่างของอากาศเนี่ยมันเยอะนะครับเนี่ยและข้าวมันแข็งแรงไม่ล้มเนี่ยท่านดูเนี่ย แล้วดูนะครับดู ท่านจะเอาผลผลิตจากอะไรท่านดูนี่ ต้นข้าวต้นสูงแค่นี้แต่ท่านดูใบใบเป็นศอก ก็เหมือนที่ผมบอกว่า ข้าว เตี้ยหรือข้าวนาปัง จะเอาใบไปทำอะไรเยอะแยะคุณอย่าไปหวังมากว่าใบใหญ่รวงจะต้องใหญ่ ต้นจะต้องใหญ่ทุกอย่างดีหมดเรียกอะไรนะใบใหญ่รวงใหญ่ต้นใหญ่ คุณลืมคิดไปหรือเปล่าว่าหนอนม้วนใบหนอนกอบัวเพี้ย มันจะเล่นคุณหมดแปลงก่อนที่คุณจะได้ข้าว ผมก็แค่เตือนนะครับ ผมก็ไม่อยากจะว่าอะไรพวกคุณมากมายหรอกนะครับ ผมก็เป็นช่องทางที่อยากจะแชร์ อยากจะบอกประสบการณ์นะครับว่าการที่พวกท่านทำข้าวมา แรกๆช่องว่างมันเยอะข้าวดูสวยดูดีแล้วพวกท่าน ก็ใส่ปุ๋ย ใส่มันจนพัง ปุ๋ยเกล็ด ก็ใส่มันจนเน่าจนพังจนใบมันเฟอะฟะ ผมบอกวิธีแก้แล้วนะครับ คอพีนาเพอร์นะครับพิโพนิล ชัดเจนนะครับคอพีนาเพอร์พิโพนิล แล้วก็ผสมพวกลูเฟนนะครับ ถ้าใส่แค่สามตัวเนี่ยมันก็โอเคแล้วนะครับแต่ถ้าคุณอยากชัวร์อินด็อกซาคาบนะครับเป็นทั้งหมดสี่ตัวนะครับใส่สี่ตัว และไม่ต้องใส่ปุ๋ยเกล็ด ข้าวลักษณะอย่างนี้ใบมันจะพังหมดแล้วท่านเห็นไหมครับแล้วท่านไปใส่ปุ๋ยเกล็ดเนี่ย ผมบอกเลยว่า กลับกลายเป็นรักษาโรครักษาแมลงกลายเป็นเชื้อรายุบเชื้อราเน่านะครับอันนี้เป็นหมดเลยนะครับลักษณะเนี่ย แล้วผมบอกด้วยว่าลักษณะที่เหลืองเนี่ยมันไม่ได้เหลืองขาดปุ๋ย มันเหลืองเพราะมันโดนบัวหนอนกอแล้วก็แมลงวีตอนนี้ข้าวมันเกิดไวรัสนะครับ คุณทำข้าวให้ดีให้สวยแค่ไหนอ่ะมันไม่มีใครว่าคุณหรอก แต่ถ้าคุณทำข้าวแล้วมีหนอนมีแมลงมาลงตอนจบเนี่ย คุณก็ไม่ต้องไปโชว์เขาหรอกครับ คุณก็ไม่ต้องไปคุยหรอก นะครับอันนี้ผมก็ต้องบอกจากใจนะครับว่าคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็เรื่องของคุณ แต่ผมบอกเลยว่าปีนี้ที่หนอนแมลงมันระบาดอ่ะ มันระบาดเพราะว่า พวกท่าน ใส่ไนโตรเจนเยอะแล้วฝนมันชุกนะครับเมื่อไนโตรเจนเยอะฝนชุก ใบข้าวก็เกิดพลังงานเยอะ เกิดใบข้าวยาวใหญ่อ่อนนุ่ม แค่คำแค่นวดก็รู้แล้วนะครับว่าใบข้าวมันอ่อนนุ่ม แล้วเกิดอะไรขึ้นท่านดูสินะครับเนี่ยมันก็จะกินลามเฉพาะที่งามๆตรงไหนที่ไม่งามมันก็ไม่กิน นะครับ เสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้นก็เกิด หนอนเกิดแมลงนะครับแล้วก็เกิดเชื้อรา ผม แค่มาถ่ายเป็นอุทาหรณ์ให้ดูนะครับ คือ ก็อย่างที่ผมว่า ประสบการณ์ ของใครของมันนะครับ คุณก็แค่ ต้องหาประสบการณ์กันต่อไปนะครับผมก็ถ่ายทอดได้แค่ประสบการณ์ความรู้ทุกอย่างอยู่ในนาของพวกท่าน ความรู้ทุกอย่าง อยู่ในการทำอยู่ในนาอยู่ในการดูแลของพวกท่าน ส่วนเรื่องปุ๋ยยา ผมก็บอกเป็นได้แค่แนวทาง ท่านจะเอาไปปฏิบัติเอาไปใช้ ก็ติดตามผล ดูเอาว่าใส่ปุ๋ยตามผมว่า หนอนมันลงน้อยลงไหม คุณใส่ยาตามผมคุณใส่ทุกอย่างตามผม หนอนแมลงมันน้อยกว่านาชาวบ้านเขาไหมหนอนแมลงมันลงเยอะเหมือนของคนอื่นไหม คุณถามผมว่าฉีดยาอะไรเยอะแยะให้เป็นก่อนค่อยฉีด อ่ะเนี่ย เป็นอย่างเนี้ย ฉีดยาอะไรหาย คุณแนะนำผมหน่อย คุณก็แนะนำไม่ได้ คุณก็บอกว่าเราไม่ฉีดป้องกันอ่ะ ที่ตอนผมป้องกันคุณก็บอกว่าเปลืองที่ตอนผมปล่อยปละละเลยจนมันเป็นอย่างเงี้ยคุณก็บอกว่าไม่ป้องกันสรุปคุณจะให้ผมทำยังไง ชาวนาน่ะเขาลำบากใจนะครับการที่คุณมาพูดอะไรกันต่างๆเนี่ย เหมือนมันทำนาเนี่ยมันง่าย ผมบอกนะครับ ฉีดยาตามคลิป นะครับถ้าไม่อยากเจอปัญหา ใส่ปุ๋ยเหมือนในคลิป คุณก็จะไม่เจอปัญหาข้าวงามเกินไป คือ คุณทำอะไรตามคลิปอะลองดูสักรอบหนึ่งก็ได้ลองดูสักฤดูก็ได้ ผมให้ความรู้จากจากใจ ผมให้ความรู้จากประสบการณ์ของผมผมไม่ได้ให้ความรู้แบบมั่วซั่ว การที่คุณไม่ได้ทำเหมือนที่ผมบอกเนี่ย แล้วคุณมิกสูตรของตัวเองขึ้นมา คุณเป็นอะไรก็อย่ามาโวยวายนะครับก็รับสภาพของมันนะครับอย่างแปลงเนี้ย ก็มีแต่หนอนม้วนใบนะครับก็ ต้องโทษใครไม่ได้นะครับก็คนทำเขาไปตามนั้นนะครับ บางทีเราประหยัดเกินไป เราก็มักจะเป็นอย่างนี้แหละครับ แล้วบางทีเราลงทุนมากไป มันก็จะเป็นหนอนเหมือนกันนะครับแต่การลงทุนของพวกคุณน่ะผมรู้อยู่แล้วว่าชอบใส่แต่ไนโตรเจนยูเรียนะครับเป็นหลัก รับท้องก็ยังใส่ยูเรียในเมื่อข้าวก็ใบงามใบเฟื้ออยู่ นะครับวันนี้ก็ไม่อยากบ่นมาก ก็ ไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับ ก็ยาที่แนะนำให้ใช้นะครับหนอนม้วนใบเยอะอย่างนี้ก็ คอพีนาเพอ นะครับหนึ่งตัว พิโพนิล นะครับอินด็อกซาคาบ แล้วถ้าคุณอยากจบก็ลูเฟนนะครับทั้งหมดสี่ตัวที่ผมแนะนำเอาแรงๆจบๆนะครับเป็นดูดซึมทั้งหมดนะครับ ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบครับ